สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันมาตรียาสุวรรณธารารัตน์ในสารคดีสลากสรรสร้างเพื่อสังคมเหมือนเช่นเคยค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดกิจกรรมการประกวดภาพถ่ายภายในหัวข้อ การให้คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ และความสุขจากการให้จากใจ จี แอล โอ ค่ะ โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือบุคลากรของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล นักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป ส่งผลงานเข้าร่วมกิจกรรมการประกวดภาพถ่ายครั้งนี้ค่ะ โดยเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ได้มีการตัดสินผลการประกวดภาพถ่าย โดยได้รับเกียรติจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ สาม ท่านคือ นายตูนหิรัญยลาวัลย์ นายกสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นายจุลวิทย์สารติพงศ์ อุปนายกสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ นายชูชาติมั่นครองธรรม รองผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ซึ่งมีผู้ชนะรางวัลชนะเลิศตามประเภทดังนี้ รางวัลชนะเลิศประเภทนักเรียนนักศึกษาหัวข้อ การให้คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ ผู้ได้รางวัลชนะเลิศได้แก่ นายพัฒยศวิเศษสิงห์ ชื่อผลงานความสุขของอาม่า รางวัลชนะเลิศประเภทประชาชนทั่วไป ผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่ นายเฉลิมอัชชมานะ ชื่อผลงานเพื่อนพาวิ่ง จุดนัดพบสร้างมิตรภาพกับคนพิการ รางวัลชนะเลิศประเภทภายในสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่ นายปัญญวัฒน์อนันต์รำ ชื่อผลงานความสุขจากการให้จากใจ จี แอล โอ ทุกผลงานที่ส่งเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ล้วนเป็นเรื่องราวของการแบ่งปันและการให้ ที่มีความหลากหลายตามมุมมองและประสบการณ์แตกต่างกันออกไป แต่มีจุดหมายเดียวกันคือการมอบความสุขรวมถึงการแบ่งปันเรื่องราวดีๆ และการให้ที่ยิ่งใหญ่นั้น ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับมูลค่า หากแต่เป็นการให้ที่มีรางวัลคือความสุขใจของทั้งผู้ให้และผู้รับ สำหรับผลงานที่ได้รับการคัดเลือกจะนำไปเผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อจุดประกายและสร้างแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นและสานต่อการเป็นผู้ให้เพื่อสังคมต่อไป
การให้นะครับคือเราไม่จำเป็นต้องมีเงินทองมากครับก็ ให้โดยที่เราไม่ได้เดือดร้อนแล้วก็ให้ด้วยความสุขของเรา
ขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลครับที่ให้จัดประกวด ภาพถ่ายขึ้นมา การให้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเราให้สิ่งที่ออกไปก็จะรับสิ่งที่ดีกลับมา
การให้ก็มีหลายรูปแบบนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องให้เป็นเงินทองให้เป็นสิ่งของนะครับ ให้อย่างเช่นกรณีของผมเนี่ยครับผมก็ให้เป็นภาพถ่ายให้เป็นแรงบันดาลใจนะครับ ได้รวมถึงการให้ความรู้ในสื่อออนไลน์ที่เขากำลังทำกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยครับ ก็ถือเป็นการให้อย่างหนึ่งให้มุมมองให้วิธีการนะครับ ก็เป็นการให้ในอีกรูปแบบหนึ่งได้เหมือนกันนะครับ นอกจากสิ่งของและเงินทองครับ
และนี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมดีๆของทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมอื่นๆได้ ผ่านทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ของเรา ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ